ขอทายนะจ้าทรงผมนั่งขึ้นหนาหลากลิกจิกแท้ ห้ามจิกขานะจ้าขอร้อง
เมื่อกี้คุณน้าไหนก่อน
กุ๊กกรูกรู
เก๋ไหมคุณน้าไหนก่อน
กุ๊ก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  มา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  ไป ขอหน่อยขอหน่อย อ้าวกิน มันไป แก้ว บ้านไป กิน ทำบุญนะจ๊ะให้อาหารปลา ขอให้ชีวิตชุ่มฉ่ำมีความสุขร่มเย็น อยู่ที่วัดป่ากุงจ้าวินางเดินมาหานะจ๊ะตอนนี้มาทำบุญ ดูนางเดินมาหาดิ กุ๊กกุ๊ก กรูกรู กรูกรูกรู กรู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 กรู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 สี่นางเดินมาหาจ้า ทำไมไม่ลำแพนให้ดูสวยๆหน่อยแม่นกยุงน้อย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กรุกรุกรุ กรุกรุกรุ เมืองพี่น้องคุณค้นคัก กรุกรุกรุ
คิดแม่งเหรียญมันติดตกน้ำมันคือน้ำไห้
กรุกรุกรุ เอิ้นนกยุง โอ้โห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 ปลาดปลาดุกแม่ปลาดุกไง ขวนโอ้ย เทิงไทยเทิงอันเทิงโยน น้องสาวเทิงไทยเทิงโยน ปุ่นปุ่นปุ่นปลาดุกตัวนั้นตัวใหญ่ๆ อืม ขอบร่างขอบร่าง เมื่อพี่น้องสิเจิดไปไกลๆด้อ หนึ่งสองสาม ปึ๊บ ยุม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  พุ่นยุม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  นี่นี่นี่โดดตึ๊บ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 นั่น กุ๊ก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 เดี๋ยวเราจะให้อาหารไก่นะจ๊ะ กุ๊กกุ๊กกุ๊กอ่ะนกยุงกุ๊ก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 นกยุง
เดี๋ยวว่าเรานกยุงก็เป็นแต่อย่างไก่
นกยุงย่านไก่ตี ย่านไก่แจ้นกยุงไม่ได้กินซ้ำ กุ๊กกุ๊กจุ๊กจุ๊กอ่าได้แล้วได้แล้วอ้าวจุ๊ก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  อ้าวได้แล้วเอาจุ๊ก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 กิน เอากิน กิน
เหมือนมันเลี้ยวเห็นว่าเขาสิโยนจัง
เอากิน กิน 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 เอา <laughs> ไปพุ่นกิน เอ้
เมื่อนั้นซื้อลอตเตอรี่ไม่ใช่
อยู่ตลาดจตุมือหลังวันเกิดพี่กุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊ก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 ให้อาหารไก่นะจ๊ะ ให้อาหารไก่ให้อาหารปลา หลังจากที่เราฟังหวย ออก เราก็ทำบุญต่อ เผื่ออานิสงส์ของเรา จะได้ เพิ่มพูนขึ้นนะจ๊ะ พี่น้องพี่น้อง พี่น้องป้องป้ายสุผู้สุคน เอากินนกยุง คือบะลำแพนไหนเบิ้งเนี่ย กิน พอแล้วจะไปให้ปลาปะเนี่ย
นั่นนั่นน่ะเหมือนมันงูมึงเด้อมึงเด้อ มึงสีน้ำตาเห็ดมือ
ชุบ
มันได้กลับมันได้ไปเองของมัน
ชุบ
นั่นไงไอ้มอนไปเลย
ชุบ
ไปใส่อ่ะหรือมันมันไม่ไหวจิตตรงนี้ที่ดี
อืมโอ้แย่งกันแย่งกันเอาแย่งกัน
ไปทั้งที่อยู่นะ
ไป
โอ้ยคือยันไก่จังวะ
เบยเจิดดาวกระจาย ไปเจิดไปเจิดไป ทำบุญ ทำบุญด้วยการให้ทองให้ปลากินทองจากนิ้ววะติ แหวนหลุดไปน้ำ ว้าวว้าวเอาลงไปอีกเอาลงไปอีก
จะอาทิตย์เดียว
อืมลงไปอีกลงไปอีก
ให้บุญมาแรงเห็นไหม
แบบใดเฮ็ดบ่เป็น
เดี๋ยวไหนนี่
มาแรงแบบใด
แม่ก็หนึ่งนั่นที่แปดวิ
กุ๊ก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  เอามาขนมมาเร็วๆ กุ๊ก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 
ปิดเทอมไปพี่หนุ่ย
ปิดแล้ว อันเก๋เดี๋ยว
ปิดแล้วจะปิดวางวันศุกร์นั่นล่ะ
อ๋อพร้อมกันพร้อมกัน เปิดวันที่หนึ่งปะ
แม่นจ้ะ
โอ้พร้อมกัน
ไปก่อน
<laughs> ไปก่อนคือเก่าคือว่าล่ะ กุ๊ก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 มามามา ฝุ่นต้นนั่นก็งาม พากันไปหยังนี่ไม่เล่นซื่อ
สิไปหาหลานกับหลวงปู่อยู่กุด ทางไหนคุณล่ะ
ๆอ๋อ
พ่อมาบวชแม่จ้ะ
อืม
เพิ่นเพิ่นบวชแต่โดนแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นอยู่แปลโทรศัพท์น้ำหลาน
โอ้ก็เลยขี่ลัดมาสิทางนี้
เฮียก็อยู่ติดวัดนี่เนาะพี่หนุ่ย
เอาเฮียนเก๋อยู่หม่องซื้อใด
ข้างกำแพงวัด
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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  เอานิ้วไปใส่หนอ เนาะ นิ้ว ฮะ ปาด เข้าไปถ่ายเซลฟี่ฟังนี่บ่